สมัชชาจังหวัด นะครับโดยรวมเอา ผู้คนหรือหน่วยงานองค์กรที่ร่วมกันทำงาน ร่วมกันทำงานในลักษณะนี้เนี่ยรวมกันทั้งรวมคน รวมงบประมาณ เอามาจัดในแต่ว่าในกาญจนบุรีเนี่ยเรา รวมเอา ทั้ง หลายๆองค์กรที่ผมพูดถึงในตอนต้นเนี่ยตอนนี้มาครับ ทั้งหลายก็มาช่วยกันในลักษณะของเวทีสมัชชาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกระบวนการฐานของ
หาข้อสรุปเนี่ยก็จะเป็น ฉันทามตินะคะไม่เป็นประเภทโหวตนะคะเพราะว่าประเภทโหวตนี้ก็ยัง เล่นพวกได้นะคะแต่ถ้า
จะ เป็นข้อ
นำมากราบเรียนพี่น้องสื่อสปอตตัวแรกคือสมัชชาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ในนั้นจะมีสคริปต์อยู่ในนั้นแล้วนะคะพี่บอและสปอตตัวที่สองก็เป็นเรื่องของสารคดีนำมากราบเรียนพี่น้องสื่อสปอตตัวแรกคือสมัชชาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ในนั้นจะมีสคริปต์อยู่ในนั้นแล้วนะคะพี่บอและสปอตตัวที่สองก็เป็นเรื่องของสารคดีสั้นที่อยากจะบอกเล่าเก้าสิบถึงการประเด็นการขึ้นการเคลื่อนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีที่เขียนว่าสารคดี จริงๆต้องเป็นสารคดีสั้นสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีพอดีน้องเขาปั๊มมาเป็นสารคดีสมัชชาจังหวัดกาญจนบุรีทำความเข้าใจว่า ตัวนี้เป็นสารคดีสั้นเพื่อที่จะ สร้างการเรียนรู้หรือประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบว่าในในตัวสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีเราเคลื่อนอะไรบ้างแล้วก็ในนั้นก็มีเรื่องของ สื่ออยู่ด้วยค่ะพี่เจตค่ะขอบคุณค่ะ